สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเช่นสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้า สิทธิ์ประกันสังคม สิทธิ์ข้าราชการ สิทธิ์กรมบัญชีกลางนะครับ สิทธิ์พวกนี้เนี่ยเมื่อคุณลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นใคร แล้วก็คุณมีสิทธิ์เหล่านั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้ามายืนยันตัวตนครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกยากนิดนึง แต่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาได้แล้วปุ๊บเนี่ย สิทธิ์คุณจะได้รับสิทธิ์นั้นเหมือนตอนที่คุณมาอยู่โรงพยาบาลจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมาถึงหน้านี้เนี่ยมันก็ต้องมีการ ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งต้องยืนยันตัวตนอย่างอย่างถูกต้องนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับปรึกษาแพทย์ครับขอสไลด์ต่อไปครับ พอกดปรึกษาแพทย์ปุ๊บนะครับ สิ่งที่จะเห็นก็คือว่าเราจะสามารถเลือกคลินิกได้นะครับ เลือกคลินิกว่าจะเป็นคลินิกต่อมไร้ท่อ คลินิกกระดูกนะครับ คลินิกจิตเวชอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเลือกคลินิกปุ๊บเราก็สามารถเลือกแพทย์ได้นะครับ ทีนี้ แพทย์แต่ละท่านที่มามาอยู่ในโปรแกรมนี้อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางท่านก็อาจจะ เข้าร่วมโครงการบางท่านอาจจะไม่เข้าอาจจะไม่ได้เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะเห็นเฉพาะแพทย์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็เวลาที่แพทย์ให้เนี่ยนะครับก็จะไม่เหมือนเวลาที่โรงพยาบาลนะครับ แพทย์ก็จะให้เวลาบางบางเวลากับการทำ telemedicine ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสล็อตให้เลือกได้นะครับว่าเราสามารถระบุวันเวลาที่ที่ต้องการได้ตามที่แพทย์เนี่ย offer ให้นะครับ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งคือปรึกษาแพทย์ แล้วก็เมื่อก่อนจะถึงวันที่ปรึกษาแพทย์ปุ๊บเนี่ยทางระบบของเราเนี่ยก็จะมีการเตือนกับคนไข้ จะมีการติดต่อคนไข้ว่า พรุ่งนี้นะจะถึงเวลาพบแพทย์แล้วนะครับ ให้คนไข้เข้ามารอในห้องห้องตรวจคำว่าห้องตรวจนี่หมายถึงห้องตรวจ virtual ออนไลน์เข้ามานะครับ แพทย์ก็จะมารออยู่ <coughs> อยู่อยู่ในห้องอยู่อยู่ในห้อง จะสังเกตเห็นว่าคนไข้เนี่ยปกติแล้วคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องตื่นเช้าใช่ไหมครับ ต้องเตรียมตัวต้องญาติต้องลางานด้วย จะต้องเดินทางมาโรงพยาบาล จะต้องมารอแพทย์ จะต้องมารอยา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยฝั่งคนไข้จะตัด เวลาตรงนี้ไปเลยนะครับ มารออยู่ใน virtual เอ่อ มา มา มารออยู่ในห้องห้อง ห้องรอเสมือนนะครับแล้วแพทย์ก็จะได้คุยกับคนไข้นะครับ หลังจากที่คนคนไข้แพทย์คุยกับคนไข้เสร็จนะครับ มีการรักษาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย คือก็จะเรียนว่าการรักษาคนไข้ตอนที่ออนไลน์เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกัน การรักษาจริงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคือจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้เนี่ย มันไม่ได้แทนการตรวจจริงนะครับ การตรวจจริงเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่นะครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับ ในขณะที่มีสถานการณ์แบบนี้ มีสถานการณ์โควิดนะครับ เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่อยากเดินทางมาโรงพยาบาล หรือว่าไม่อยากผ่านรถติดขึ้นมา หรือว่ามีสาธารณภัยอยู่นะครับทำให้เดินทางมาโรงพยาบาลไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนไข้นะครับ ที่ที่ประสบปัญหาเหล่านี้นะครับ พอพอเราพบแพทย์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแพทย์ก็จะทำการสั่งยา ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยเมื่อมันผูกกับสิทธิที่คุณมีปุ๊บเนี่ย สิทธิ์นั้นเนี่ยก็ถูก transfer เข้ามาในแอปพลิเคชันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่มีสิทธิ์ทั้งสามสิทธิ์ เมื่อคนไข้มารับบริการนะครับ เช่นมีการสั่งยาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย คนไข้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่าส่วนเกินนะครับ ตัวอย่างเช่น ค่ายา หนึ่งหมื่น บาท ก็อาจจะไม่ต้องเสียเลยเป็นต้น เสียแต่ค่าส่งยาทางไปรษณีย์อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันแรก คือได้พบแพทย์ ออนไลน์นะครับ ซึ่งข้อ <coughs> มันมีความแตกต่างกันกับ แอปพลิเคชันของทางเอกชนนิดหนึ่งนะครับ คือคู่แข่งเราของแอปพลิเคชันเราเนี่ยก็จะถ้าพูดง่ายๆก็คือ มีทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐบาลใช่ไหมครับ ภาคเอกชนเนี่ยคือรัฐบาลเราเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หากำไร ฉะนั้นเราเราไม่ได้คิดค่าแพทย์ เป็นจำนวนที่เยอะนะครับ ค่ายาก็จะเหมือนยาแบบโรงพยาบาลรัฐบาลเลยเป็นต้นเป็นต้นนะฉะนั้นเนี่ยข้อดีก็คือ อ่า มันเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วไปเนี่ยก็เรื่องเทคโนโลยีของเราเนี่ยอย่างที่อาจารย์ตาวีเรียนก็คือว่าเป็นบล็อกเชนเทคโนโลยีซึ่งมีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันเราครบถ้าเทียบกับ แอปพลิเคชันของโรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีอยู่ตอนนี้นะครับฟังก์ชันของเราครบมากนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็คือพอเรานัดหมายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับรายละเอียดของการนัดหมายนะครับล่วงหน้าวันเวลาสถานที่แพทย์ชื่ออะไรนะครับห้องตรวจ อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นสองฟังก์ชันแรกนะครับ จากสี่ฟังก์ชันที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือพบแพทย์ออนไลน์ แล้วก็ดูแลดูเรื่องการนัดหมายได้ ครับก็ขอเรียนเชิญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์เมสัน บรมัณฑกุลนะคะ ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์สว่างกิจ อ่า